สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับก่อนที่จะมารับชมข้อมูลข่าวสารอะไรก็แล้วแต่นะครับฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป๋าด้วยนะครับจะถึงแสน sub แล้วครับขาดอีก สองพัน คนเท่านั้นนะฮะ เอาละครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของเขมรหลังจากที่ประเทศไทยได้นะครับยูเนสโกได้ขึ้นมรดกหนังเรื่องพระเจ้าช้างเผือกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังหลังจากนั้นไม่นานนี่แหละครับ เพียงไม่กี่อึดใจนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมของเขมรก็ออกมาพูดนะครับว่า ยูเนสโกยังไม่เข้าใจปัญหาวัฒนธรรมของ ทางคนเอเชียเป็นอย่างดีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัฒนธรรมของเขมรโบราณ คือยูเนสโกพยายามที่จะไม่เข้าใจนะครับวัฒนธรรมการอยู่การมีอยู่ของคนเขมร นะครับจึงไปขึ้นทะเบียนนะครับเราขึ้นทะเบียนเรื่อง อะไรวะ สมเด็จพระเจ้าช้างเผือกอะไรนั่นน่ะที่ขึ้นให้คนไทยอ่ะ แล้วคนไทยก็ฉวยโอกาสเอาชุดไทยไปเคลมอยู่เนี่ยคือเขมรเขากำลังจะบอกอย่างนี้ครับเขมรเขากำลังจะบอกว่าไอ้ฟิล์มหนังนั้นที่มันมีเนี่ย มันพิสูจน์ไม่ได้ เขมรเขาว่าอย่างนั้นว่ามันพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นจริงในปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบสี่หรือไม่ มันเป็นเพียงฟิล์มหนังแล้วก็มาอ้างกล่าวตู่เอาไว้ว่ามันเกิดขึ้นในปีพศนี้มันเกิดขึ้นมาในปีพศนี้ชุดไทยมันเป็นแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วนะครับรัฐมนตรีวัฒนธรรมเขมรเนี่ยเขาบอกว่า ความจริงแล้วกำแพงต่างหากที่มันสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นกำแพงเก่าแก่มาในยุคเขมรโบราณเขาอ้างคำว่าเขมรโบราณซึ่งจริงๆแล้วคนเขมรมันมีหน้าที่ไปแบกเรียงกันเฉยๆก็คือคนใช้แรงงานเนี่ยแหละแต่คนที่แกะมันคือคนขอมคนเสียม เขาอ้างว่ากำแพงเขาเก่ากว่าเนื้อฟิล์ม กำแพงพิสูจน์ได้แต่ฟิล์มไม่สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์ใดๆได้เพราะฟิล์มคือการแสดง และนะครับโดยเฉพาะยิ่งหนังเรื่องสมเด็จพระเจ้าช้างเผือกนั้นนะครับมันทำขึ้นในปลายรัชสมัยของรัชกาลที่เจ็ดไม่ใช่ในสมัยก่อน ซึ่งมันต่างกับกำแพง เรื่องนี้นะครับทางเขมรจะมีการร้องคัดค้านให้ทางยูเนสโกพิจารณาอีกครั้งหนึ่งโดยคราวนี้นะครับเขมรก็จะเตรียมหลักฐานเพื่อไปต่อสู้เรื่องนี้ คือพูดง่ายๆว่าเขมรไม่ยอมรับ เพียงประเทศเดียวเท่านั้นที่เขาไม่ยอมรับเพราะถ้าเขายอมรับหนังเรื่องสมเด็จพระเจ้าช้างเผือกแล้วชุดแต่งงานโบราณเขมรตกทันทีเลยฮะกระจายทันทีไปทันทีเลย อันเขมรเขาจึงดิ้นสุดตัวว่ามันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ ต่อให้ไทยจะพยายามชี้แจงยังไงนะครับแล้วตอนที่เขายื่นเขายื่นเสนอไปเนี่ยนะครับในเรื่องของมรดกแห่งความทรงจำเนี่ยเขมรก็ไม่ได้คัดค้านก็ปล่อยให้มันไหลไปอย่างนั้นนะเพราะเขมรเขากำลังวุ่นวายอยู่กับเรื่องอะไรครับ เคลมชุดไทยเคลมกันเพลินเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินไม่ว่าจะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอื่นๆที่เป็นของคนไทยเขมรเคลมเพลินเลยจนกระทั่งนะครับวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเขมรกล่าวหาประเทศไทยว่าเป็นการลักหลับ ลักหลับแล้วส่งหนังเรื่องนี้ขึ้นไปประกวดซึ่งจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยยื่นไปประกวดเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้ หกสิบหก ยื่นไปฮะหกสิบห้าหรือหกสิบหกเนี่ยยื่นเรายื่นไปแล้วแล้วเพิ่งจะได้รับการพิจารณาเมื่อประมาณต้นต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพิ่งมาประกาศมาเนี่ยมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย เขมรทำอะไรอยู่ นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เขมรกล่าวตู่ว่าคนไทยไปลักหลับเรื่องวัฒนธรรมความทรงจำนี้แล้วเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไทยเองเนี่ยก็ได้บอกเหมือนกันว่า วัฒนธรรมแห่งความทรงจำของไทยไม่ได้มีเพียงเท่านี้มีมากกว่านี้แล้วกำลังที่จะเตรียมยื่นเพียงแต่ว่ามันติดเงื่อนไขว่าปีนึงเนี่ยยื่นได้ไม่เกินสองรายการสามรายการเท่านั้นแต่เราพยายามที่จะยื่นต่อนะครับเป็นการต่อจิ๊กซอว์ในวัฒนธรรมของคนไทยในเรื่องของวัฒนธรรมแห่งความทรงจำวัฒนธรรมทางด้านภูมิปัญญาซึ่งมันจะต่อเนื่องกันมาที่เรายื่นจ่อยื่นจดยื่นจ่อยื่นจดอยู่ทุกวันนี้ แต่เขมรเองมันนึกไม่ถึงไงว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาด้วยนะครับแล้วเพิ่งจะมาแหกปากโวยวายกันเนี่ยเมื่อเร็วๆเนี่ยเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย นะครับเขาเพิ่งแหกปากโวยวายว่าเขาจะไม่ยอม นะครับและที่สำคัญนะครับหลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเขมรพูดเรื่องนี้แล้วเนี่ย รัฐมนตรีเขมรเนี่ยคนเดียวกันเนี่ย ยังปลุกนะยังปลุกระดมคนในมณฑลเขมรว่าวันนี้ถึงเวลาแล้วหรือยังที่นะครับมณฑลเขมรจะต้องมีเยาวชนมาสานต่อ นะครับในเรื่องของการต่อสู้ในทางด้านวัฒนธรรมจิตวิญญาณของมณของคนในมณฑลเขมร ก็ปรากฏว่ามีการเด้งเชือกจากนะครับกระทรวงกระทรวงหนังสือหรือกระทรวงศึกษาของเขมรทันที โดยกระทรวงศึกษาของเขมรได้เตรียมที่จะออกประกาศนอกจากแต่เดิมทีนี่นะครับเขมรเนี่ยเขามีกลุ่มแก๊งเยาวชนคือลักษณะเหมือนกับเลดการ์ดคือให้เยาวชนมามีบทบาทเอาเยาวชนมานำหน้าแล้วสร้าง ไอ โอ ให้กับเยาวชนคนพวกนี้โดยการไปบิดนะครับประวัติศาสตร์ชาติข้างบ้านทั้งหมดแบ่งหน้าที่กันไปทำไอ้กลุ่มนี้มึงไปดูของเวียดนามไอ้กลุ่มนี้มึงไปดูของลาวไอ้กลุ่มนี้ดูของไทยไอ้กลุ่มนี้ดูของพม่าแล้วไปบิดเบือนข้อมูลทั้งหมดนั่นคือการใช้เยาวชนเป็นเครื่องมือแต่วันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับวันนี้เขาได้สั่งคุณครูทั้งประเทศ เขาได้สั่งคุณครูทั้งประเทศ ให้เอานักเรียนทั้งหมดเข้าร่วมเป็นสมาชิก ยู วาย เอฟ ซี หรือสมาชิกเยาวชนสหพันธ์นะมณฑลเขมร เขาทำแล้ว และเดี๋ยวอนาคตอีกไม่นาน เครื่องแบบคุณครูของโรงเรียนในมณฑลเขมรอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นสีฟ้าทั้งหมด อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นสีฟ้าทั้งหมดแล้วก็ติดสัญลักษณ์ ยู วาย เอฟ ซี จากนั้นมาลูกหลานใครมาเข้าระบบการศึกษาของมณฑลเขมรก็จะต้องเป็น ยู วาย เอฟ ซี โดยอัตโนมัติและมีหน้าที่ที่จะไปเลยครับคอยไปบิดวัฒนธรรมของชาวบ้านชาวเมืองเขาเหตุผลที่มันเป็นอย่างนี้มันส่อแววมาตั้งแต่เลยครับตั้งแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงหนังสือของมณฑลเขมรแล้วนะครับที่อ้างว่าเราไม่เน้นให้คนนะครับในมณฑลเขมรเรียนภาษาสองเรียนภาษาสาม เราเน้นให้คนเขมรเนี่ยนะครับคนในมณฑลเขมรเรียนภาษาเขมรเป็นหลัก เอาเป็นหลักก่อนส่วนภาษาสองภาษาสามให้ไปเรียนในระดับอุดมศึกษา นี่คือการส่งสัญญาณของรัฐบาลมณฑลเขมรที่เตรียมล้างสมองคนทั้งคนทั้งมณฑล อันนี้คือเรื่องจริง นะครับแม่งไปกันใหญ่แล้วครับเขมรไม่ยอมรับนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจับตาดูเขมรว่าเขาจะประท้วงเรื่องนี้สำเร็จหรือไม่อย่างไรแต่โดยนะครับโดยปกติทั่วไปแล้วเมื่อยูเนสโกประกาศไปแล้วนะครับก็คือจบเลย เพราะก่อนที่จะประกาศนะครับยูเนสโกเขาก็จะมีการขึ้นป้ายเอาไว้ว่ามีใครจะมาคัดค้านไหมปรากฏว่าช่วงช่วงที่ประกาศนะฮะมณฑลเขมรกำลังวุ่นวายกับเรื่องอะไรครับวุ่นวายกับการเรื่องการปลอมชุดการเคลมวัฒนธรรมของคนอื่นอยู่กำลังวุ่นวายกับเรื่องเกาะกูดกำลังวุ่นวายกับเรื่องปราสาทตาเมืองธมแม่งก็เลยไม่ได้มีเวลามาดูเรื่องนี้จนสุดท้ายยูเนสโกประกาศก็ขอแสดงความยินดีกับคนไทยด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวพวกเราลองให้ความเห็นกันมาดูนะครับว่าตกลงแล้วเขมรจะทำได้หรือไม่ได้นะครับแล้วดูว่าพวกท่านลองพิจารณาดูสันดานของคนในมณฑลเขมรว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ช่วยบรรยายสันดานของคนมณฑลนี้ให้ป๋าอ่านนิดหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าท่านยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยส่วนผู้ที่ต้องการสนับสนุนรายการป๋าก็สามารถสนับสนุนได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างนี้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ